บทที่ 1 สร้างจักรวาลจากความคิด เราทุกคนมีชีวิตอยู่ในโลกที่สุดมหัศจรรย์ และมีความเป็นไปได้มากมายรายล้อมอยู่รอบตัวเรา แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างในโลกทางกายภาพมันอาจจะดูขัดแย้ง ไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ในโลกแห่งควอนตัมมันเต็มไปด้วยความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด สิ่งที่ดูเหมือนเวทมนต์แท้จริงแล้วมันกำลังทำงานอยู่ในโลกแห่งพลังงาน ควอนตัมฟิสิกส์เริ่มชี้ให้เห็นถึงการค้นพบนี้ มันระบุว่าจักรวาลไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าหากไม่มีจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้อง จิตใจก่อร่างสร้างตัวสิ่งที่เรารับรู้ ในยุคโบราณ บางอย่างเคยดูเหมือนเป็นสิ่งเร้นลับ แต่พอมาถึงยุคนี้มันเป็นเพียงผลที่พิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งมีขนาดเล็กจิ๋วมองด้วยตาเปล่าของมนุษย์ไม่เห็น สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้หมายความว่ามันไม่มี มันมีแต่อยู่ในรูปของพลังงานที่เคลื่อนไหวสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาด้วยธาตุรู้และความสำนึกรู้ ทั้งภายในและภายนอกตัวเราในรูปแบบของเหตุและผล ภาษาพระเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท อธิบายได้ด้วยกฎแห่งการอาศัยกันเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น มนต์วิเศษที่ว่านี้ไม่ใช่ความลับอีกต่อไป เมื่อนักวิทยาศาสตร์ค้นพบแล้วเรียกมันว่ากฎแรงดึงดูด นิยามให้สั้นและกระชับที่สุดก็คือ เราสร้างโลกของตัวเองขึ้นจากความคิด แต่เลือกทำให้มันปรากฏด้วยความรู้สึก บ๊อบ พรอกเตอร์ หนึ่งในกูรูผู้เชี่ยวชาญกฎแห่งแรงดึงดูด กล่าวไว้ในหนังสือ The Secret ว่า เราทุกคนล้วนดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยพลังอำนาจชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมชาติอันไร้ขีดจำกัด เป็นกฎสากลแห่งจักรวาลที่ช่วยให้มนุษย์ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านได้อย่างแม่นยำชัดเจน มันเป็นความลับที่ปวงปราชญ์ล่วงรู้กฎข้อนี้มาโดยตลอด นับตั้งแต่ยุคบาบิโลนโบราณ และกฎข้อนี้ก็คือกฎแรงดึงดูด ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เราเป็นผู้ดึงดูดมันเข้ามาเอง จากภาพที่เราคิดเห็นมันอยู่ในใจ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม หากกำลังคิดถึง เราก็กำลังดึงดูดสิ่งนั้นให้เข้ามาหาตัวเองได้ในที่สุด นี่คือความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ อันที่จริงในฐานะชาวพุทธ พระศาสดาสอนเรื่องนี้กับเรามาอย่างยาวนานนับ 2,600 ปี เพียงแต่เราละเลยประเด็นสำคัญเรื่องความคิดเหล่านี้ไป ในทางพระพุทธศาสนาถือว่าความคิดเป็นอาการที่จิตแสดงออกมาอย่างหนึ่งเท่านั้น ท่านใช้คำว่าสังขาร คือความคิดปรุงแต่ง หรือความคิดสร้างสรรค์ ระดับคลื่นความคิดบ่งบอกคุณภาพจิตใจที่ทรงอารมณ์อยู่ในขณะนั้น ในคัมภีร์พระไตรปิฎกว่าด้วยกฎแห่งการเกิดขึ้นหรือปฏิจจสมุปบาท ระบุว่าการเกิดขึ้นมีขั้นตอนอยู่2ครั้ง ครั้งแรกเกิดขึ้นจากโลกภายใน ท่านใช้คำว่าภพ ครั้งที่สองเกิดขึ้นที่โลกภายนอก เรียกว่าชาติหรือการเกิด ซึ่งกระบวนการเกิดขึ้นดังกล่าวนี้ มีความคิดคือสังขาร และความรู้สึกคือเวทนา เป็นผู้คัดสรรปรุงแต่ง ลองนึกถึงต้นกล้าสีเขียวเล็กๆ ที่เพิ่งจะงอกออกจากเมล็ด ภาพของต้นอ่อนที่กำลังแตกหน่อ แสดงถึงการเริ่มต้นของชีวิตทั้งสองครั้ง คือที่เมล็ดกับที่ต้นอ่อน ความสงสัยไม่แน่ใจในทางพระเรียกว่าวิจิกิจฉา เป็นหนึ่งในนิวรณ์วายร้ายที่ปิดกั้นไม่ให้มนุษย์บรรลุศักยภาพสูงสุดของตัวเอง เรื่องนี้อย่าว่าแต่มนุษย์เลย แม้แต่เทวดาก็ยังสงสัย ครั้งหนึ่งมีเทวดาเข้ามาทูลถามพระพุทธเจ้าว่า อะไรเป็นใหญ่ อะไรที่มีอานุภาพชักนำให้โลกและหมู่สัตว์ทั้งปวงตกอยู่ในอำนาจ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า โลกถูกจิตนำไป ถูกจิตผลักไสไป จิตเป็นธรรมอันยิ่งที่โลกและหมู่สัตว์ทั้งหมดตกอยู่ในอำนาจ หรืออีกพุทธพจน์ทรงตรัสว่า จิตเป็นใหญ่ เป็นประธาน ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยจิต สอดคล้องกับที่นักจิตวิทยาเชื่อว่า แรงสั่นสะเทือนของพลังจิตคือคลื่นความถี่ที่มีความละเอียดสูงสุด ด้วยเหตุนี้มันจึงมีอานุภาพสูงสุดในบรรดาสรรพสิ่งทั้งปวงที่ดำรงอยู่ ไมเคิล เบอร์นาร์ด เบควิธ หนึ่งในผู้รู้ซึ่งปรากฏนามอยู่ใน The Secret กล่าวว่า การสร้างเกิดขึ้นเสมอ ทุกครั้งที่คนคิดอะไรสักอย่าง หรือเฝ้าคิดถึงอะไรบางสิ่งอย่างต่อเนื่องยาวนาน นั่นแปลว่าเขากำลังเข้าสู่กระบวนการสร้าง และบางสิ่งบางอย่างกำลังจะอุบัติขึ้นจากความคิดนั้น ความคิดคือขั้นตอนแรกในกระบวนการเกิดขึ้นของสรรพสิ่ง ซึ่งเริ่มต้นขึ้นจากโลกภายใน ก่อนปรากฏสู่โลกภายนอก พระไตรปิฎกเล่ม 11 ในอคัญญสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่า มนุษย์ยุคแรกกำเนิดโลกเป็นพรหมชั้นอภัสราลงมาจุติ มีอิทธิปาฏิหาริย์นึกคิดอะไรก็ได้ดังใจปรารถนา มีรัศมีแสงสว่างในตัวเอง เหาะเหินเดินอากาศได้ ยุคนั้นทั่วทั้งจักรวาลมีแต่น้ำกับความมืด ไม่มีดวงจันทร์ ไม่มีดวงอาทิตย์ ไม่มีดวงดาว กลางวันกลางคืนยังไม่มี เพศหญิงเพศชายก็ยังไม่มี แต่เพราะความติดใจในรสอร่อยของง่วนดินจึงเสื่อม ทำให้รัศมีกายที่ส่องสว่างหายไป เมื่อแสงสว่างในตัวเองหายไปก็มีแต่ความมืดมิด จึงเกิดความคิดต้องการแสงสว่าง ด้วยเหตุนี้จักรวาลจึงปรากฏดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ และดวงดาวทั้งหลายขึ้น ทว่าความคิดของมนุษย์ยุคแรกก็ไม่หยุดอยู่แค่ความต้องการแสงสว่าง ต่อมาก็คิดอยากได้อาหาร อยากได้นู่นนี่นั่นสารพัด จึงเกิดเป็นข้าวสาลีและอะไรอื่นๆอีกสารพัด ตามความคิดที่จิตใจของมนุษย์ส่วนใหญ่ในยุคนั้นต้องการ ตรงกับการค้นพบที่นักฟิสิกส์ชี้ว่า จักรวาลจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากไม่มีจิตใจเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นถ้าเชื่อมั่นในการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธองค์ นั่นแปลว่าความคิดของมนุษย์นั่นเองที่สามารถเชื่อมโยงสื่อสารได้กับจักรวาล ประเด็นที่น่าสนใจก็คือ คนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ฝึกเจริญสติทำสมาธิจะไม่สามารถควบคุมความคิดได้ ธรรมชาติของความคิดมีสองด้าน คือด้านบวกและด้านลบ ถ้าคิดดี คิดกุศลก็เป็นบวก แปลว่าการสร้างที่กำลังจะอุบัติขึ้นมานี้ เป็นสิ่งที่ดีสร้างสรรค์ ในทางกลับกันถ้าคิดไม่ดี คิดอกุศลก็เป็นลบ นั่นหมายถึงสิ่งที่กำลังสร้างขึ้นมา ก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นไปในทางทำลายล้าง ไม่สร้างสรรค์
Oh no!
ที่น่าหวาดหวั่นก็คือ ผู้คนส่วนใหญ่นอกจากไม่รู้ว่าความคิดมีแรงดึงดูดแล้ว แถมยังชอบคิดลบไม่ถนัดคิดบวก และที่ยิ่งกว่านั้นก็คือ แม้จะรู้ว่าตัวเองคิดลบ แต่ก็มีน้อยคนนักที่จะหยุดหรือเปลี่ยนความคิดตัวเองได้ ดังนั้นการสร้างจักรวาลภายในตัวเองมันจึงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ขณะที่สิ่งต่างๆ จะถูกจัดวางให้เคลื่อนสิ่งที่เราคิดถึงมัน พูดถึงมัน รำลึกถึงมันมากที่สุดให้ใกล้เข้ามากฎแรงดึงดูดทำงานอย่างซื่อตรง มันไม่เลือกว่าสิ่งนั้นจะเป็นบวกหรือลบ ฉะนั้นจงระวังความคิด ความรู้สึก คำพูด และการกระทำต่อสิ่งที่เราครุ่นคิดถึงบ่อยที่สุด เพราะหากเราคิดในด้านลบ เช่น เกลียด โกรธ กลัว อิจฉา ริษยา ด้วยพลังงานลบเหล่านี้ ในที่สุดเราก็จะได้รับมัน เพราะเราดึงดูดมันเข้ามาเองจากความคิดและความรู้สึก และที่น่าประหลาดที่สุดก็คือ ผู้คนส่วนใหญ่มักจะครุ่นคิดถึงสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ แทนที่จะโฟกัสความคิดมายังสิ่งที่ตนต้องการ แต่กลับเอาพลังความคิดคำนึงส่วนใหญ่ ไปคิดถึงพูดถึงสิ่งที่เป็นลบ ผู้คนหรือสถานการณ์ที่ตัวเองไม่ต้องการ ซึ่งมันไม่เคยช่วยให้ชีวิตของใครดีขึ้นเลย สำหรับชาวพุทธในอริยมรรคมีองค์ 8 ความคิดชอบคือสัมมาสังกัปปะ จึงเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ แนะนำให้เราฝึกคิด ฝึกปฏิบัติ คือคิดแต่สิ่งที่ดีที่ชอบที่ตนต้องการ ดังนั้นแทนที่จะมัวคิดลบ ก็ให้เลือกเปลี่ยนความคิดมาคิดถึงทางแก้ทางออกของปัญหาให้มาก ให้มากกว่าการคิดถึงตัวปัญหา มองเห็นทางออก เห็นทางแห่งความรุ่งเรือง ทางที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ เลือกรักษาใจให้ผ่องใส เริ่มด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลย โดยไม่ต้องรอให้สิ่งต่างๆคลี่คลายออกไปก่อน เลือกรักษาใจของเราไว้ในแดนบวกอยู่เสมอ ทำทุกครั้งที่มีสติระลึกรู้ได้ว่าเรากำลังไปผิดทาง ทำซ้ำๆย้ำกับตัวเองให้ติดเป็นนิสัยคิดบวก เพื่อประสิทธิภาพในการดึงดูด ประเด็นสำคัญก็คือ ในฐานะที่เราก็เป็นมนุษย์มีสิทธิ์ในการเลือกความคิด มีความรู้สึกและความปรารถนา ท่านไม่สงสัยกันบ้างหรือว่า ทำไมเงินรายได้ทั้งหมดของประชากรโลกไปตกอยู่กับคนเพียง 1% นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันถูกกำหนดไว้แล้วต่างหาก เพราะว่าคนกลุ่มนี้ล่วงรู้ความลับที่ว่านี้ และพวกเขารู้วิธีใช้มัน กุญแจไขความลับก็คือ เรียนรู้วิธีใช้กฎแห่งแรงดึงดูดให้มันทำงานได้อย่างแม่นยำ พลังจักรวาลไร้ขีดจำกัดนี้จะสั่นสะเทือนตอบสนอง ด้วยวิธีการตั้งจิตอธิษฐานขอ เพื่อให้จักรวาลรับรู้สิ่งที่เราต้องการ พร้อมกับเชื่อว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้ว หลังจากนั้นในขั้นตอนรับ ให้สร้างความรู้สึกพึงพอใจ ปลาบปลื้ม ยินดี ราวกับว่าเราได้รับสิ่งนั้นมาครอบครองแล้วจริงๆ กลไกการทำงานของจักรวาลที่เข้าใจได้แบบง่ายๆ มันคล้ายกับตะเกียงวิเศษของอาลาดิน กุญแจไขความลับถูกส่งต่อเป็นภูมิปัญญาที่แฝงอยู่ในนิทานเรื่องนี้ กาลครั้งนั้นนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่ออาลาดิน ขณะที่อาลาดินกำลังทำสวนพรวนดินอยู่ จู่ๆเขาก็ไปเจออะไรแข็งๆใต้ดินเข้า ก็นึกว่าก้อนหินจึงจะขุดเอาไปทิ้ง แต่ที่ไหนได้มันกลับเป็นตะเกียงโบราณ อาลาดินน่ะดีใจใหญ่ เขาเอามาเช็ดถูให้สะอาด ถูไปถูมาควันก็ออกจากตะเกียง แล้วกลายเป็นยักษ์ตัวเบ้อเริ่มเทิ่ม ยักษ์จินนี่ออกมาก็บอกกับอาลาดินว่า วันนี้เจ้านายทำให้ข้าเป็นอิสระ ข้าขอขอบคุณมาก เจ้านายอยากได้อะไรบอกมาได้เลย ข้าให้ได้ทุกอย่าง เพราะความปรารถนาของท่านคืองานของข้า นับจากนั้นเป็นต้นมาชีวิตของอาลาดินก็เปลี่ยนไป ทุกครั้งที่เกิดอยากได้อะไรขึ้นมา ไม่ว่าเขาจะเอ่ยขออะไร ยักษ์จินนี่ก็ออกจากตะเกียงและดีดนิ้วบอก ข้าจะทำตามที่ท่านปรารถนา นิทานเรื่องนี้ชี้ให้เห็นอุปมาว่า ยักษ์จินนี่หมายถึงพลังแห่งจักรวาล และอาลาดินก็คือตัวแทนของเราทุกคน การขอคือคำอธิษฐานที่เป็นความคิด ลองคิดกันดูเล่นๆนะ หากท่านเป็นอาลาดิน ท่านจะวิ่งหนียักษ์เพราะกลัว หรือปฏิเสธยักษ์เพราะเห็นว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลไหม หรือจะลองเสี่ยงขอดูสักครั้ง ได้หรือไม่ได้ก็ไม่เห็นเสียหายอะไร กุญแจก็คือ ตอนนี้เราทุกคนได้รู้จักกับตะเกียงวิเศษที่อยู่ในจิตใจของตนเองแล้ว และที่น่าสังเกตอาลาดินจะขอแต่สิ่งที่เขาต้องการ ดังนั้นเป้าหมายและคำอธิษฐานจึงเป็นสิ่งจำเป็นเสมอ เราต้องขอในสิ่งที่ต้องการ โดยไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดเพื่อขอ เพราะจักรวาลจะตอบโต้กับความคิดของเรา ดร.วิสิต ศรีพิบูลกล่าวเปรียบเทียบไว้ ภัตตาคารแห่งจักรวาลจะไม่มีวันเสิร์ฟอาหารที่คุณไม่ได้สั่ง คุณจะไม่มีวันได้ในสิ่งที่คุณไม่ได้ร้องขอ บริกรจะไม่มีวันเสิร์ฟอาหารผิดจานเด็ดขาด สิ่งที่คุณได้รับคือสิ่งที่คุณปล่อยคลื่นการสั่นสะเทือนออกไปอย่างเข้มข้น แม้ว่าปากคุณจะไม่ได้ร้องขอสิ่งนั้นโดยตรงก็ตาม คุณอาจจะสั่งข้าวหมูผัดกะเพรา แต่ถ้าใจคุณกำลังจดจ่อถึงน้ำพริกปลาทู เดี๋ยวจะมีคนยกน้ำพริกปลาทูมาให้ นั่นแหละคือวิธีทำงานของจักรวาล เราใส่ใจจดจ่อสิ่งใด เราก็จะได้รับสิ่งนั้น หน้าที่ของเราคือจดจ่อความคิดถึงสิ่งที่ตนปรารถนา ตั้งจิตให้แน่วแน่และชัดเจนกับสิ่งที่เราต้องการ จากนั้นก็ปล่อยให้กฎแห่งแรงดึงดูดทำงาน เราจะกลายเป็นสิ่งที่ตนคิดถึงมากที่สุด และยังจะดึงดูดสิ่งที่เราคิดถึงมากที่สุดเข้ามาด้วย เหมือนที่ปราชญ์ชาวตะวันตกกล่าวไว้ ในใจคุณเห็นสิ่งใด ในมือคุณก็จะถือสิ่งนั้น กุญแจก็คืออย่าลืมว่ามนุษย์มีอิสระในการเลือกตัดสินใจ จงเลือกอนุญาตให้ตัวเองได้ทุกอย่างดังใจปรารถนา โดยมีสติเป็นตัวกลั่นกรองความคิดว่า สิ่งใดที่เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ใครยามเฝ้าอยู่หน้าประตูเมืองคอยทำหน้าที่คัดคนเข้าออก คนที่ไม่ดีพวกโจรผู้ร้ายไม่ให้เข้า ส่วนคนดีที่เป็นมิตรก็อนุญาตให้เข้าได้ ในระบบประสาทของร่างกายเราเหมือนกับอาณาจักร และมีสติเป็นยามรักษาการอยู่หน้าประตูเมือง ดังนั้นจงวางใจในการเลือกสิ่งดีให้กับตัวเอง เราแค่มองเห็นประกายแห่งความรุ่งโรจน์ ใช้แสงแห่งความสมปรารถนาด้วยการคิดถึงพูดถึงสิ่งที่เราต้องการ และกรุณาช่วยขีดเส้นใต้ไปด้วยว่า ชีวิตของเราคือเงาสะท้อนของความคิด เราตั้งเข็มทิศความคิดไว้อย่างไร ชีวิตของเราก็จะเป็นไปตามนั้น ดังนั้นไม่ว่าเราจะคิดว่าตัวเองทำได้หรือทำไม่ได้ มันก็จะเป็นไปตามนั้น และยักษ์จินนี่ก็จะออกจากตะเกียงและบอกว่า ข้าจะทำตามที่ท่านปรารถนา กุญแจไขความลับดอกที่ 1 สร้างจักรวาลจากความคิด 1. ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เราเป็นผู้ดึงดูดมันเข้ามาเอง จากภาพที่เราคิดเห็นมันอยู่ในใจ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม 2. เราคือส่วนหนึ่งของพระเจ้าหรือธรรมชาติ ดังนั้นจงอนุญาตให้ตัวเองได้เจริญเติบโต 3. กระบวนการเกิดขึ้นมีอยู่2ครั้ง ครั้งแรกเกิดขึ้นในใจจากความคิด ครั้งสองจึงปรากฏสู่โลกภายนอก 4. พุ่งความสนใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ดีที่เราต้องการ โดยไม่อนุญาตให้สิ่งอื่นที่เป็นพิษภัยเข้ามารบกวน 5. เรามีจักรวาลที่เป็นเสมือนยักษ์จินนี่ คอยรับคำอธิษฐานขอจากเราทางความคิด 6. ชีวิตของเราคือเงาสะท้อนของความคิด เราตั้งเข็มทิศความคิดไว้อย่างไร ชีวิตของเราก็จะเป็นไปตามนั้น จบบทที่ 1 สร้างจักรวาลจากความคิด โปรดติดตามตอนต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินกันด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ